很大只欸。
ตอนนี้เวลา 9 โมง 14 นาทีนะฮะ สวนสัตว์นะครับเนาะ ซาฟารีนะฮะ มีอูฐนะฮะ เข้ามาก็สิพ้อเบิร์ดนะฮะ นก แล้วก็อูฐนะฮะ แล้วก็ม้าลายนะฮะเนาะ
哦，这个有啊，这个是这样，这个是这骆驼。
哦来哦去的，这里哦那里哦。
对啊，
出去会被鸟
Animals. Okay, this is on your right hand side. You can see the pen stork. This bird is lucky, they don't fly very far. If they fly far from my home, I'm sure they become grilled bird with spicy sauce for me already. This bird, they can fly, but they always keep come back from here. All the animals here, no bird control. They just rest very natural. So make sure the animals here stay good life, nice and relaxed. That's why every year the number of the animals increase every year. And it's on your right hand side, the next one.
这下面还有哎。
想摸
มีนักเรียนแล้ว
สิงโตคำราม
大只呢。
ส่วนมากจะเป็นนักเรียนนะมาเนาะ
真的呢。
哎，它咬那个，它还咬那个木头。
What's that?
那么晚，那么晚了，他还在睡觉。
那是咧秘里头啦。
躲太阳。
มาดูสัตว์
啊，这只鸵鸟啊，这只鸵鸟，小鸵鸟。
鸵鸟。
เผือกก็มีไหม
这啥鹿啊，它的脚长得很特别。你看，它的脚弯来弯去的，哇！
哇！还看到里面很
你的。
So in Thailand we call buffalo bear.
妈
妈在前面两个。
No worries. It's also in the front of every restaurant. They also have a
เด็ก หน่อยร้ายครับเด็กหน่อย นักเรียน
food place so you can buy food there also. Okay. So go out and wait for me.
เด็กหน่อยนักเรียนหลายหลายบางที
我欲怎先落？你先落，先落的，落大家拢欲落啊！
我在车上你陪啊。
大家拢欲落啊！你早你讲欲
对啊，他没有急，因为车在动，我旁边放电。
อลิโตนเนี่ยเด็กหน่อยนักเรียนมานะคิดฮอดสมัยลูกสาวเป็นเด็กหน่อย ไปเที่ยวเนี่ยเลยนะดีใจเลยเด็กหน่อยเนี่ยไปเที่ยว คนหลายอีหลีครับ นักท่องเที่ยวหลายอีหลีเป็นเด็กหน่อย เด็กหน่อยก็หลายเด็กหน่อยนักเรียนครับว่าเบิ่งสัตว์เนาะ บาย <laughs> อ้าวอ่ะ อัพ เออ อ้าวนี่ละนี่ละปิ๊กปิ๊ก
আমি আছি নো চলো।
ปิ๊กปิ๊ก
চলো।
อิน อิน อินฟึนฟึน ฟึนฟึน อ่ะ picture picture อ่ะ
বাবা এখানে ছবি।
โอเค อัพ
যাও তোমার ছবি তুলে নিয়ে চলে এসো।
เด็กนะ
তোমার ছবি তুলে নিয়ে এসো।
เด็กหน่อยหลายครับเด็กหน่อยนักเรียนหลายหลายจะมาเที่ยว เด็กหน่อยน่าจะเป็นเด็กหน่อยต่างจังหวัด อ๋อโอเค สวัสดีค่ะ มาจากไหนครับครู
สวนสัตว์ค่ะ
ที่ไหนนะ
อยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ยค่ะ
อ๋อใกล้ๆเองเด็กนี่คนเท่าไหร่นะ
ประมาณกี่คน100กว่าไหม
ได้ตังค์มาเท่าไหร่คะ
260ค่ะ
โอ้ยเยอะจังเลยหมดไหม <laughs> นี่ได้เท่าไหร่
60ค่ะ
นับโอ้ พอไหมลูก
มา100
โล <laughs> นะ โอเคครับที่นี่ไปแล้วจอด ไป ครับหลังจากไอ้ครับเขาไปเบิงสัตว์แล้วนะฮะก็ มาส่งลูกทัวร์อยู่ข้างในคือเก่านะฮะเขาก็ไปเบิงโชว์เบิงหยังกินข้าวกินน้ำช่วงบ่ายๆช่วงแลงๆพุ่นละบัด เขาก็สิโทรมาเอิ้นเขาก็มาจอดรับอยู่หม่องเก่า 4-5 โมงแลงพุ่นละครับ โอเคครับผมโอเคครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับทุกคนเกิดจากกรรม สูงต่ำดำขาว รวยจน นะฮะเกิดจากกรรมที่ตนเองกระทำทั้งนั้น โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้เป็นวัน อังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮะอยู่สวนสัตว์ ซาฟารีเวิลด์นะฮะ ซาฟารีเวิลด์อยู่คลองสองนี่แหละอยู่แถวอินทมระบ่ แม่นบ่เขาเอิ้นอินทมระบ่แม่นแถวคูบอนนี่นะ แถวคูบอน โอเคครับผม ตอนนี้เวลา9:57 นาที โอเคครับสวัสดีครับ